ตามรายงานล่าสุดครับ ตามรายงานจากทีมทอล์กนะครับ มีการระบุว่าท็อตแนมสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลกำลังจับตามองสถานการณ์ของมอร์แกนกิฟไว้กองกลางตัวรุกของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่อาจจะถูกพิจารณาการขายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยที่ทางสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลให้ความสนใจนักเตะรายนี้เป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากทางฟอเรสต์เองเนี่ยก็ต้องมีการปรับเกี่ยวกับสมุดบัญชีให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อไม่ให้ละเมิดกฎของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่มีเรื่องของกฎการเงินตามจี้นะครับ ล่าสุดก็โดนลงโทษไปแล้วครับสำหรับทางฟอเรสต์ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับ2ทีมดังกล่าวที่บอกมาก็เลยฉวยโอกาสในจุดนี้ครับในการเดินหน้าคว้าตัวมอร์แกนกิฟไว้ในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งเชื่อกันได้ว่าทางฟอเรสต์เองเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะมีการโก่งราคาค่าตัวระดับสูงนะครับการดึงตัวนักเตะรายนี้ก็น่าจะเป็นมูลค่าที่ถูกมากๆนะครับซึ่งดูเหมือนว่าราคาที่ทางฟอเรสต์ตั้งกันเอาไว้เนี่ยจะอยู่ในระดับที่ไม่ถึง 60 ล้านปอนด์นะครับก็น่าจะสักประมาณ 30-40 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับนอกจากท็อตแนมสเปอร์ที่สนใจมอร์แกนกิฟไว้แล้วนะครับยังมีอาร์เซนอลที่มีความต้องการกิฟไว้เช่นเดียวกันเพราะว่าทางอาร์เซนอลเตรียมที่จะมีการปล่อยอีเมลสมิธโลออกจากทีมนะครับแล้วก็ดึงกองกลางรายใหม่เข้ามากิฟไว้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์สำหรับอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับรวมๆกันแล้ว3ทีมครับสเปอร์นิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลนะขณะที่ในรายของคาวินฟิลลิปนะครับตามรายงานจากเดลี่เมลมีการระบุออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรับข้อเสนอสำหรับคาวินฟิลิปในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่นักเตะดูเหมือนว่าจะหมดสัญญาการยืมตัวกับทางเวสต์แฮมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับเดลี่เมลบอกว่าซิตี้แสดงความชัดเจนไม่คาดหวังที่จะมีการเค้นฟอร์มของฟิลิปได้อีกแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอเพื่อขายขาดนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับตัวเลขก็น่าจะอยู่ประมาณ30ล้านปอนด์ก็ต้องบอกว่าฟิลิปย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาอยู่ทางซิตี้เมื่อกลางปี 2022 ค่าตัว 45 ล้านปอนด์รวมกับส่วนเสริมนะครับแต่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับแนวทางการเล่นของเป๊ปได้นะฮะแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้โอกาสกองกลางรายนี้ไปบ่อยครั้งนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมไปถึงมีการเปิดโอกาสปล่อยแบบยืมตัวเพื่อไปเรียกฟอร์มเก่งกับทางเวสต์แฮมในรูปแบบการยืมตัวครึ่งซีซั่นก็ตามแต่กลับกลายเป็นว่าผลงานของฟิลิปยังคงน่าผิดหวังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่เห็นวี่แววว่าเจ้าตัวจะกลับมาฟอร์มแรงได้อีกครั้งเหมือนกับตอนที่อยู่กับลีดยูไนเต็ดนะฮะทำให้มันมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงครับที่ทางเวสต์แฮมก็น่าจะไม่เลือกเซ็นค่ะซิตี้เองก็เตรียมที่จะปล่อยอย่างที่บอกกันไปซึ่งราคาค่าตัวของฟิลิปก็น่าจะประมาณ30ล้านปอนด์นะครับซิตี้ตั้งกันเอาไว้ไม่สูงเกินไป เมื่อพิจารณากับฟอร์มการเล่นณปัจจุบันที่เจ้าตัวเนี่ยหลุดจากทีมชาติด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของผลงานในสโมสรก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันว่าทีมไหนจะสนใจในราคาขนาดนี้อดีตต้นสังกัดไหมนะครับหรือว่าทีมในอังกฤษในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกสูงสุดด้วยกันนะครับสำหรับเรื่องของอามาดูโอนาน่าครับตามรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุว่าเวสต์แฮมต้องจ่ายจำนวน60ล้านปอนด์นะถ้าเกิดพวกเขาต้องการคว้าตัวอามาดูโอนาน่ากองกลางชาวเบลเยียมรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับไม่ใช่เพียงแต่เวสต์แฮมนะครับที่ผ่านมาโอนาน่าได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลอาร์เซนอลเวสต์แฮมนะครับแล้วก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจกองกลางของทางเอเวอร์ตันรายนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นกองกลางที่อายุยังไม่มาก22ปีแต่ว่าผลงานดีมีโอกาสย้ายทีมสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกกันไปครับโอนาน่าได้รับความสนใจเนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ดีแล้วก็มีแนวโน้มสูงเรื่องของการย้ายทีมเอเวอร์ตันก็น่าจะรั้งไม่อยู่ทั้งโดนเรื่องของการเกี่ยวกับกฎการเงินเล่นงานอีกนะครับก็ต้องขายเพื่อจัดการเกี่ยวกับสมุดทางด้านการเงินให้ได้ให้คงเส้นคงวาในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะฉะนั้นเหตุผลมันมากพอที่เอเวอร์ตันจะต้องจำใจขายกองกลางรายนี้นะครับแต่เรื่องของปลายทางเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าทางนักเตะจะเลือกย้ายไปทีมไหนเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยมันก็น่าสนใจทั้งนั้นครับนิวคาสเซิลเอยอาร์เซนอลเอยเวสต์แฮมก็น่าสนใจแมนยูก็น่าสนใจแต่ต้องมารอดูกันด้วยว่าทีมเหล่านี้จะยอมจ่ายเม็ดเงินมหาศาลถึง60ล้านปอนด์ให้กับเอเวอร์ตันเพื่อทำการดึงนักเตะรายนี้หรือเปล่านะครับก็โอเคนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับ